การได้เปรียบ พอสมควรนะครับเจอกับ สุพรีมนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ แม้ว่าจะแพ้นะครับถ้านครนนทบุรีแพ้ก็ต้องลุ้นนัดสุดท้าย
ครับ
นะครับคือสถานการณ์อยู่ในในมือของนครนนทบุรีซึ่งมีมริกากันทองกลับมาช่วยทีมได้นะครับ นั้นสุพรีมต้องชนะไว้ก่อนแล้วค่อยลุ้นนัดสุดท้ายต่อนะครับ
วันนี้นี่ทีมหญิงชิงกันที่ เดอะมอลล์งามวงวานนะครับขณะที่ทีม
ครับ
ทีมชายชิงกันที่ชลบุรีนะครับ
ครับ ผู้ชายก็ขาดนะครับเพราะว่าชลบุรีก็ทำแต้มห่างทางด้าน
ครับ
ทั้งนครสวรรค์และเชียงรายวีซีเชียงรายวีซีมานะครับเจ็ดคะแนนนะครับห่าง
ครับมาชมการแข่งขันเซตที่สองครับ
ก็จะ ครับ
คะแนนแรกนี่เป็นของทางกระทู้ภูเก็ตนะครับ อังคณาประชุมพวกนะครับขึ้นไป ตีลูกนี้ตีได้ดี สุขมานเป็นบุญเสิร์ฟมาครับ เซตมาให้โอ้โหแต่ว่าตีมาในลูกนี้ตีค่อนข้างเบา ต้องทิปเอาบอลข้ามไปก่อนนะครับเอาครับ ลูกนี้ไม่ข้ามนะครับสี่บอลครับ
อ่าครับ โดนขอบตะข่ายด้านบนก่อนนะครับ ลูกไหลหลังของเอมออน ออกนำเป็น สองต่อศูนย์ครับทางด้านกระทู้ภูเก็ตดูภาพช้า อืม สนธยาได้ตบแบบเน้นๆเลยครับ
ตอนนี้เล่นไม่ออกนะครับในเซตแรกนะครับเซตที่สองนี่ต้องช่วยทีมเยอะเลยครับสนธยาเพื่อที่จะกลับมาให้ได้ โอ้โห ข้อมือนี่ดีจริงๆครับ อรมาสิทธิรักษ์ สามหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟเสียเองครับ <laughs> อังคณาประชุมพวก หน้าหวานที่สุดเลยครับในทีมของกระทู้ภูเก็ตเนี่ย อังคณาครับลูกนี้เซตมา ไปมาติดครับอังคณา under มา โอ้โหอนิสา
ช่วง สองสาม แมตช์หลังนี่อดิสาฟอร์มยอดเยี่ยมครับ เด็ดขาดทำแต้มให้ทีมได้ตลอด
ครับ บอลไหลหลังบอลเร็วนี่อนิสานั้นทำได้ดีมากนะครับ
ครับ
เอาละครับ เล่นบอลเร็วเหมือนกันนะครับวันนี้แต่ว่ามายังไม่เด็ดขาดเอาครั้งหนึ่งลูกนี้ แต่ว่า <laughs> ยกบอลครับ
โอ้โหนำห่างอีกครั้งหนึ่งครับห้าต่อสอง อืมอุตส่าห์ถอยไปไกลแล้วครับอนุมาลูก ติดตะข่าย ไม่ค่อยเครียดนะครับวันนี้ดูจากเซตแรก สามห้าครับเอ็มออนเซิร์ฟ
โอ้โห <laughs> ออโรมาต้องช่วยครับแล้วก็ต้องฟรีบอลไปครับอลิสาเอาละครับจะเล่นเร็วหรือเปล่าไหลหลังมาโดนเหมือนกันครับลูกนี้ไหลหลังมาสวยมาก แก้วกัลยานะครับ
ดูครับมาหนีบล็อกขึ้นคนเดียวนะครับ สุรสวดีไม่อยู่ครับตบทางตรง อ้าวบอลแรกเปิดไม่ได้ ออกครับโอ้โห ห้าเท่าครับ
Volleyball นี่ ถ้าบางครั้งในสมาธินี่หลุดนั้นมีสิทธิ์หลุดไปไกลเลยนะครับอันตรายมาก แต่ตอนนี้ผมเห็นนำไม่เยอะเนี่ยชักจะไม่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เลยครับทางกระทู้ภูเก็ต
ครับห้าเท่านะครับ ก่อนแข่งนี่ สื่อ สยามกีฬาได้วิเคราะห์นะครับว่าคู่นี้จะวัดกันที่เกมรุกครับ
ครับ
วัดกันที่ใครรุกได้เด็ดขาดกว่ากันนะครับเกมรับนั้นเหนียวพอๆกัน
วันนี้ถ้าดูจากเซตแรกแล้วเนี่ยเกมรุกของทางกระทู้ภูเก็ตดีกว่านะครับ
ครับ เอส ซี จี ขอนแก่นเล่นไม่ได้เลยครับแต่ว่าเซตนี้นำกระทู้ภูเก็ตนำอยู่ครับ
อ่า
ดูจากคะแนนนั้นหกเท่านะครับหกเท่า
ครับ
เอส ซี จี ขอนแก่นนำหกห้าแล้วก็เสียครับเป็นหกเท่าครับตอนนี้หกเท่าแล้วนะครับ
เสิร์ฟแรงมากโอ้โหลูกนี้ ไม่ดีครับ ต้องคืนบอลไปครับฟรีบอลไปแล้วเล่นเร็วเยี่ยมเนี่ยครับ วันนี้อลิสาซึ่งเสนเนี่ยสุดยอดมาก ในช่วงหลังนี่ฟอร์มดีนะครับ ดูครับขึ้นมาแล้วเล่นบอลเร็วได้ดีมาก โอ้โหแต่ไม่ยาวลูกนี้ เลยเส้นครับ
โอ้ข้ามมาก่อนนะครับ
ครับ เป็น Technical Timeout ครั้งแรกในเซตที่สองนะครับ
ครับ ภูเก็ตนำอยู่แปดต่อหกนะครับ
เนี่ยครับอาจารย์บันเทิงขาวผ่องนะครับ
ครับ
หัวหน้าสตาฟโค้ชของทางกระทู้ภูเก็ต
คนที่สร้างอนุมาสิทธิลักษณ์ขึ้นมานะครับ จากเด็กจากพังงานะครับ
ครับ
ส่วนมือตบอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับอนุมาสิทธิรักษ์เดี๋ยวช่วงปลายเดือนหลังจากปิดเล็ก
ครับ
ปิดการแข่งขันประจำฤดูกาลนี้นะครับ ก็จะ เตรียมทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
หรือว่ามีงานใหญ่คือการคัดเลือกไปโอลิมปิก วันนี้มีสองคู่ครับ ที่ชลบุรี เดี๋ยวเจ้าถิ่นจะ มาฉลองแชมป์นะครับ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะครับยังไงวันนี้
ครับ
จะต้องเล่นเพื่อชนะเอาให้เด็ดขาดไปเลยครับ แล้วก็คว้าแชมป์ไปครองครับเป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับสำหรับชลบุรี อี เทค Air Force ครับหรือพลังชลนะครับ อ้าว เช็คพลาดนะครับเอมออน
นี่ประสบการณ์สูงอย่างเอมออนนะครับยังเช็คพลาดแล้วนี่แม่ประสบการณ์น้อยๆครับที่เป็น
ดู ครับ
เพื่อนร่วมทีมแล้วนี่จะพลาดขนาดไหนครับวันนี้
มือเซตเสิร์ฟต่อนะครับกรวิกา อ้าว <laughs> คราวนี้คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ คือพอลูกมาระดับหัวไหล่นี่
ครับ
ผู้เล่นก็จะจะปล่อยนะครับแต่ถ้ายืนอยู่ใกล้เส้นหลังมากก็ก็ได้ได้แต้มนะครับ
ตามหลังอยู่สองคะแนนด้วยกันนะครับเจ็ดต่อเก้า อนุมาเอาละครับกรวิกาขึ้นมาตีลูกนี้แต่ว่ายัง เซตได้ บอลคลูดเน็ตเล่นเร็วทันทียังรอเอาไว้ได้ครับเซตมาลูกนี้ต้องเนี่ยครับ วางไปลึกเลยครับฟรีบอลลูกนี้ขึ้นมาตีติดสนธยาครับ ตีประคองเอาไว้ก่อนนะครับให้ข้ามไว้ก่อนแล้วเจอบอลเร็วเลยครับลูกนี้
นี่นะ
บอลเร็วหัวเสานี่เอาไม่อยู่นะครับ
สิบต่อเจ็ดครับกระทู้ภูเก็ตดูภาพช้าครับ จังหวะขึ้น สุขุมานครับสุขุมาน อ้าวเอมออนครับพี่บอลแรกครับเปิดเสียครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด
วันนี้เอมออนนี่แม่
ครับ เปลี่ยนธนาพรธนาพรนี่อายุแค่สิบแปดปีนะครับดาวรุ่งของ
ครับ
เอส ซี จี ขอนแก่น
ถือว่าเป็นเพื่อนประสบการณ์สูงที่สุดในทีมเลยนะครับเอมออนแต่ว่าพลาดบ่อยๆนี่ไม่ดี
อ่านได้ครับบล็อก จะแตะจะหยอดนะครับอลิสา ลุกจากเส้นหลังนะครับ บล็อกบล็อกอ่านได้ครับดูครับดูขึ้นอยู่เลยครับ
ครับ จริงๆจังหวะนี้ตีดีกว่านะครับ <laughs> ตีให้เลยแรงๆดีกว่า นี่ครับ
อ้าวลงเส้นครับอลิสา
และดีครับโอ้โหแม่
นี่เป็นตัวทำแต้มตลอดเลยนะครับทั้ง เซตแรกแล้วก็เซตล่าสุดนะครับเซตที่สอง นี่พลิกฝ่ามือนะครับ
ครับ
ไม่แรงแต่ทางดีมาก เอาเปิดบอลแรกไม่ดีครับขาประไพพันธ์
โอ้โห เอาข้ามไปก่อนนะครับถาประภัยพันธ์เอาเลยครับมาแล้วครับในตอนนี้ออนุมา
อื ม
เอาย้อนหลังมาลูกนี้ยังเอามาได้เลยครับสนธยา ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งยังรองไว้ครับเอมออนเอาเลยครับเล่นบอลเร็วตีติดครับเซตมาหัวเสาสนธยาตีติดเอ้า <laughs> ยังได้ครับ สนธยาหยอดอีกครั้งหนึ่งลูกนี้รองเอาไว้ได้อ้าวไปเล่นไม่ได้ครับ <laughs>
โอเวอร์โอเวอร์ครับ ไปเล่นก่อนนะครับ ข้ามแดนไปก่อนนะครับจังหวะนี้ เสียแต้มให้กับกระทู้ภูเก็ตครับสิบสามต่อแปดถือว่า เอส ซี จี ขอนแก่นเนี่ยรับได้ดีตลอดไปพลาดมาพลาดลูกนี้นะครับโอเวอร์คือเอามือไปเล่นบอลข้ามตะข่ายก่อนนะครับ เข้าไปในแดนล้ำมาในแดนของกระทู้ภูเก็ต เสิร์ฟเสียเองครับเก้าต่อสิบสาม มือเซตไปเสิร์ฟนะครับกิตติยากรผ่านสำแดง อ้าว
โอ้โห ดูเลยครับว่าน้องออน โอ้ออนมาสิทธิรักษ์ ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับตีผ่านบล็อกไปเฉยๆครับโอ้โห
ต้องยอมครับ อัดไปเต็มๆเลยครับหัวเสานี่ของชอบอยู่แล้วครับ ไต่ตีใส่สนธยาครับ
เอาละครับเซตมาให้เอ็มออนมนุสิทธิ์ตีเหมือนกันครับตรงนี้ลงนะครับ
ครับ ลงแดนหลังเลยนะครับสวยครับ สิบต่อสิบสี่ครับก็ไม่ห่างมากครับเซตนี้ดีขึ้นครับ เอส ซี จี ขอนแก่น พอจะรุกได้แต้มบ้าง
โอ้โห ว่าถ้า อนุมาขึ้นมาอยู่ที่หน้าแล้วเนี่ย ผู้ต่อสู้ก็ลำบากใจครับ ดูครับขึ้นมาในสูงกับบล็อกด้วยครับ
ครับตบ รับไม่อยู่เลยนะครับ
เอาเลยครับต้องอาศัยนะครับ
อ่ามีบ้างครับเอ็มออน สิบเอ็ดต่อสิบห้าครับ นี่ก็ ต้องบอกว่ามีประสบการณ์สูงครับ ตัวทีมชาติไทยนะครับเอ็มออน
สนธยาแก้วบัณฑิตครับเสิร์ฟเสิร์ฟแรงลูกนี้ออกครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปเองนะครับ ยังห่างอยู่ที่ห้าแต้มครับ เสื้อสีแดง เอส ซี จี ขอนแก่นตามหลังอยู่สิบเอ็ดต่อสิบหก จากบันเทิงขาวผ่องครับ ติวเป็นรายบุคคลครับ อารมณ์ดีครับวันนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้นักวอลเลย์สาวของไทยก็ตัวรูปร่างสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ากันนะครับ แต่ก็ยังไม่สูงมากครับ เมื่อเทียบกับนัก Volleyball ฝรั่ง
ครับ
หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ หรือว่าจีนนี่แบบ ร้อยในทีมต้องมีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนี่ต้องมีแน่นอน
ของจีนนี่อย่างต่ำในหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าดังนั้นนะครับ
ครับ
นี่ยังหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ
กองเชียร์ขอนแก่นมีอยู่ สามสี่คนนะเมียบกลองมา
เอาละครับเอาสมหมายลงมาแล้วนะครับในตอนนี้ เอส จี เอฟออนพนุสิทธิ์ครับลูกนี้ตีดีมาก
สิบสองต่อสิบหกครับ เอส ซี จี ขอนแก่นไล่ดูครับ มาตอนนี้ทำแต้มอยู่คนเดียวเลยครับ ได้ คือได้บอล สวยๆนะครับจากกิติยากรก็ทำให้เอมออนได้แต้ม
โอ้โห
โอ้ย
ดูครับ
อ่า ออนูมาครับตบจากสามเมตรนะครับ
สมหมายสมหมายตีดีครับตรงนี้ เอาครับเอาสมหมายนิยมพลลงมาสมหมายนี่มาอยู่กับ เอส ซี จี ขอนแก่นนะครับในช่วงเลกที่สองนะครับ ลงมานี่ทำให้ผลงานของทาง เอส ซี จี ขอนแก่นนั้นดีขึ้นมาแบบไม่ผิดหูผิดตาเลยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยลงเป็นตัวสำรองครับสมหมายนิยมพล
ครับ
อ้าวมา
พาบอลนะครับจังหวะนี้ อ่าขยับเข้ามาใกล้แล้วนะครับสิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับ เอส ซี จี ขอนแก่น แก้วกัลยาเสิร์ฟ อ่า สิบห้าต่อสิบเจ็ดฉลับบล็อกได้แต้มนะครับ
ครับ
สมหมายนิยมพล หัวเสาครับ อ่าครับเหลือสองแต้มแล้วครับ
ล้นครับ
โอ
สมห้มายคนเดียวเลยเนี่ย
ย อ่า เอเอสเอ่อกระทู้ภูเก็ต เสียแต้มติดต่อกันครับต่อเนื่องเลยครับตอนนี้เหลือแต้มเดียวแล้วนะครับสิบหกต่อสิบเจ็ด
โอ้โหข้ามไปอย่างนี้ก็อันตรายครับแล้วก็ไหลหลังมาทำได้เยี่ยมครับสิบเจ็ดเท่ากันแล้วครับเซตที่สอง พัชรีดีเสมอ แม่พอกรองมาแล้วดีขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้ ครับน้องน้องออนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ สุติตาลงมาแทน
มา
อ่าเอาคืนบ้างครับอ่าสิบแปดต่อสิบเจ็ดกระทู้ภูเก็ตนำนะครับ
เนี่ยครับ
ไล่มาดูครับมาบอลไหลหลังของอลิสายังได้แต้มอยู่ อนุมาก็เปลี่ยนตัวลงไปครับ
กลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับกระทู้ภูเก็ต มาครับลูกนี้ สมหมาย
โอ้ยเยี่ยมครับมานี่สมหมายทำแต้มคนเดียวเลยครับเซตนี้
<laughs> กับ
สิบแปดเท่าครับ ดูครับดูสมหมายขึ้นทำท่าจะตบมาฉลาดมากครับ ทำท่าจะตบแล้วหยอด
สาไฟพันลูกนี้ทิปมารองได้ครับสมหมาย เตะเอาข้ามไปก่อนครับ เซตมาลูกนี้ตีติดบล็อกไม่ไหวครับถาภัยพันธ์
ลูกมันสูงเกินครับ หนีไปอีกครั้งครับสิบเก้าต่อสิบแปดเอาละครับเซตนี้สูสีครับโอ้โหจานบันเทิง เริ่มเริ่มส่งเสียงแล้วนะครับ ถาประไพพันธ์ มาเล่น ในช่วงสองนี่เป็นลิเบโร่นะครับตัวทีมชาติไทย
บอลแรก
อ๋อมาเสียครับโอ
ไม่ดีครับเอ็มบอลพานุสิทธิ์บอลแร้กนี่แย่เลยครับ
แต่พอเสียบอลแรกแบบนี้ก็ไม่ถึงทางด้านกิติยากรครับ เนี่ยครับมือเซตของ เอส ซี จี ขอนแก่น ลงมาแล้วครับสุรสวดี
อยู่ครับ
อ้าว โอ้โหเสียงง่ายๆครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
โอ้โห
เอส ซีจี
แม่ยิง เอส ซี จี เสียอย่างนี้เนี่ยทางกระทู้ภูเก็ตเนี่ย เหมือนกับใจมาเลยครับโอ้โห
ครับกำลังสูสีอยู่แล้วเลยครับไล่มาไปพลาดสองสามแต้มเนี่ยหลุดไปสองสามแต้มเลยครับ
คือเปลี่ยนเอาสมหมายมาเนี่ยเกมกำลังดีเลยครับเพราะสมหมายทำได้
ครับ
สามสี่ คะแนนติดต่อกันเลยครับแต่ไปมาแล้วปรากฏว่าบอลแรก เสียหมดครับเอมอนก็เลยทำให้ใจเนี่ยก็เสียตามไปด้วย
ครับ
เนี่ยครับ <laughs> ประสบการณ์สูงนะครับสมหมายนิยมพล เลขแรกไม่เล่นนะครับมาเล่นเลขสองแทนและช่วยให้ เอส ซี จี ขอนแก่นเนี่ย จากทีมที่อยู่ท้ายตารางเนี่ยกลายมาเป็นทีมที่อยู่หัวตรงกลางตารางได้เลยครับ สมหมายต้องเอาข้ามไปก่อนครับลูกนี้เซตมาโอ้โหแม่ออนุมา
ไม่เหลือต้องใช้คำว่าไม่เหลือครับ
ครับ
น้องอ่อน ที่ กรวิกาเปิดมาให้นี่โอ้โห บวกจังหวะนี้เข้าไปครับ ยี่สิบสองต่อสิบแปด
ครับ
โอ้โหสี่แต้ม เซตนี้เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ เอส ซี จี ขอนแก่นทำแต้มไล่ขึ้นมามีบางแต้มเนี่ยแซงแต่ว่าแม่แล้วก็เสียไปง่ายๆนะครับ เสียง่ายๆสามแต้มรวดเลยครับตอนนี้ก็
ครับ
โดนทิ้งไปอีกครั้งครับยี่สิบสองต่อสิบแปดสำคัญเลยนะครับ แต้มต่อไปนี้ไปพลาดอีกนี่เซตนี้ จะจบด้วยความพ่ายแพ้ทันทีนะครับ เอส ซี จี ขอนแก่น
คือ Volleyball เนี่ยสี่คะแนนนี่ยังถือว่าไล่ทันนะครับแต่ว่าถ้าตัวเองไปพลาด
ครับ
ซ้ำเข้าไปอีกแล้วเนี่ยมันหมายความว่าโอกาสในการที่จะไล่ทันนั้น
ครับ
จะยากขึ้นเรื่อยๆครับ
กระทู้ภูเก็ตขออีกสามก็จะปิดเซตนี้ครับขออีกสามแต้มมา ส่วน เอส ซี จี ขอนแก่นขออีกสี่จะทันนะครับ
เอาละครับ ขึ้นมาครับสนธยาลูกนี้
อ่า ได้เล่นหัวเสาแบบนี้นะครับดูอีกครั้งครับกิติยากรเปิดไปให้กับสนธยาตีฉลับบล็อกมา สิบเก้าต่อยี่สิบสองครับ โอ
โอ้โห
้ ยนี่นึกว่าตบครับนึกว่าตบ นึกว่าออนุมาขึ้นไป ตบที่ไหนได้หยอดนะครับ เปลี่ยนเอาลุจิลานะครับลุจิลา พาโคกธมนะครับลงมา
ต้องการอีกสองคะแนนนะครับกระทู้ภูเก็ต ให้อรมานะครับเอาแค่ข้ามไปก่อนลูกนี้ เอบอลพานุสิทธิ์ครับตีมาติดอลิสา ตีเองเลยครับ
โอ
โอ้โห้
สนธยาตีไม่ข้ามครับ
ที่เหมือนกล้ากลัว
ครับเพราะ
กลัวจะเสีย
ครับ
ถ้าเสียจริงๆครับ
เพราะว่า กิติยากรก็ไม่ได้เซตนะครับใช้ under มันความแน่นอนมันก็สู้การเซตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เออเออ
set point ครับ เซิร์ฟยอดมายังอยู่ครับ โอ้ยสวยครับสวย
เซฟไปได้หนึ่ง set point ครับแต่ว่ายังเหลืออีกสี่
ยี่สิบต่อยี่สิบสี่ พัชรีจะเสิร์ฟนะครับ
โอ้โห
แม่ สองแต้มหลังของอนุมาได้จากการหยอดนะครับไม่ยอมตบ
ก็
ยี่สิบห้าครับ
กับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับใน